อ่ะวันนี้นะครับ จะลองลอง เอารถขับในไร่ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไร่ข้าวนะครับ ขับด้วยเกียร์ เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งขับสอง อ่าเราจะลองลองดูนะครับ ว่ารถจะไปได้ไหม วิวค่อนข้างสวยนะครับ แต่ทางมันก็จะลื่นๆนิดนึงเพราะฝนก็เพิ่งตกเสร็จนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็มีการเก็บข้าวอุ้ย แรงนะครับแรงแรงแรง มันก็จะมีการเก็บข้าวของ ชาวบ้านนะครับนี่ครับ นี่ฮะรถ วันนี้เราจะลุยไล่ข้าวหน่อย นะครับลุยไล่ข้าวนะครับแบบนี้โอ้ ลึกจังเลยครับ ซึ่งตกหลุมแต่ละทีนั้นมีจุกครับ จุกแรงด้วยนะ นี่นะครับ จะค่อยๆหย่อนนะฮะตรงนี้ลึกนะครับ ค่อยๆหย่อนไปนะครับค่อยๆหย่อน อ่าลงได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปไปต่อครับไปต่อ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ค่อยๆไปนะครับ นี่นะครับไล่ข้าว อ่ารถไถก็พร้อมตีแล้ว นะครับ สภาพ หลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ ก็ยังลื่นอยู่ นี่แหละครับวิถีชีวิตของข้าวเหนียวดอยลืมผัว มันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ตรงนี้ก็ค่อนข้างชันนะครับ นี่ครับ รถพี่เขาก็จะไปเก็บข้าวตรงนู้น